มื้อนี้มาตามแนวทางอาจารย์วินชัยภูมิเพิ่นมีแนวทางดีๆ มาให้ทางช่องเฮาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้เพิ่นโทรมาหาหมอรวยด่วนๆเพิ่นให้มาแล้ว ชุดบนชุดล่าง จับคู่ให้มีทั้งสามตัวทั้งสองตัว จะเป็นตัวใดไปติดตามอาจารย์วินชัยภูมิได้เลยค่ะ
พร้อมแล้วสิครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์วินชัยภูมิครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมอรวย
ครับผมเดี๋ยวพ่อมี
พร้อมแล้วหมอครับ
พร้อมแล้วครับมีตัวเด็ดบ่ครับงวดนี้
มีมีอยู่ครับ
เอามาฝากเนาะ
ครับ
อืมอาจารย์ก็ไปลงน้ำหมอเลยดูหน่อยดิเนาะ
มันมันยากครับ มันยาก มันห่างกับว่างไว้นี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวพอดีว่างเนาะอาจารย์เนาะอย่ามาลองมึงเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ตัวได้แน่นะครับ อาจารย์
เอาเอาเอาชุดสามตัวบนก่อนนะครับเนาะ
สามตัวบนนะครับ
มีมีมีหกเจ็ดแปดชุดหนึ่งครับ
หกเจ็ดแปดนะครับหมายถึงเลขวิ่งบ่ครับเนี่ย
ครับ ฮะ
เลขวิ่งบ่หรือเลขเป็นตัว
เรียกเรียกเป็นตัวจับคู่แล้วเนี่ยครับสามตัวบนนะครับ
อ๋อ หกเจ็ดแปดครับ
ครับ
หกเจ็ดแปด
ครับกับหกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
มีมีสองชุดเท่านี้แหละครับ
ครับสามตัวเนาะ
สามตัวครับ
ส่วนสองตัวเลยครับผม
สองตัวก็ไอ้เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
สามสี่สามห้า
สามสี่สามห้า
หกหนึ่งกับหกสามมีมีหกคู่เนี่ยสองตัวครับ
โอ้ว่าหลายนะอาจารย์เป็นเป็นชุดบนชุดล่างครับหรือบนล่าง
เป็นเป็นชุดบนครับ
บนอย่างเดียวนะอาจารย์เนาะล่างว่ามีเนาะ
วันนี้ชุดล่างชุดชุดล่างก็มีครับ
มีจักตัวเหรออาจารย์ชุดล่าง
มีมีสี่ตัวครับ
โอ้อันนี้ชุดบนนะครับเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวผมเลยเห็ดชุดล่างกันนะอาจารย์อ่าชุดล่างครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
สองเจ็ดสองแปดมีเท่านี้ครับ
สองเจ็ดสองแปดถ้าเก้าเนี่ยมันอันมันตรงจุดว่าอาจารย์ครับ ขึ้นบนขึ้นล่างบ่
มันมันมันตรงอยู่มัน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 หลายงวดอยู่ยังขับตัวครับส่วนมากมันที่ออกตรงครับเรื่องเที่ย
โอ้ตรงโตส่วนนี้ตรงโตนะครับเนาะ
ตรงเรื่องเรื่องเที่ยกลับกลับหน่อยอยู่ครับเพราะนี่มันปักหลักเรื่องเที่ยมากครับ
ครับเจ้า บนล่างนี่บนล่างนี่โดดขึ้นโดดลงบ่ครับ ส่วนนี้
นั้นนั้นโดนๆยังค่อยขึ้นค่อยลงเท่านั้นส่วน้มากที่เป็นบนเป็นล่างไปเลยครับนั่นเชีย
โอ โอ้ยง่ายแหละครับอาจารย์เอาสันเนาะเอาง่ายบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับโดนๆต้องเปลี่ยนเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
อืมครับก็ก็สิพอซื้อง่ายดอกเนาะครับอาจารย์ก็สิมีหก
ฝนตกหมดทั้งกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมทักการสิทธิ์
ฝนตกหมดทั้งบ้านน่ะ
คือผมครับช่วงนี้คือผมซื้ออาจารย์ว่านตกแขกอยู่
เมื่อวานนี้ก็ตกอยู่บ่แห้งอยู่ครับ
อาจารย์อยู่ชัยภูมิบ่
ครับด้วยใช้ผมครับ
โอ้สมสายอานะครับเนาะ <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ฉันฉันได้ฉันฉันไปหา FC ได้หลายคนเลยนะครับ
ครับผมเออก็ช่วงนี้อย่างน้ำเล่าอยู่อาจารย์ช่วงนี้
โอ้นี่ก็อยู่น้าพี่แหละครับเดี๋ยวนี้มันเรียนอยู่ช่วงน้าพี่
โอ้เดือนหน้านะอาจารย์เนาะว่างเนาะเริ่มมาแบ่งปัน FC เนาะงวดว่านเขาบ่ครับงวดว่านเนี่ย
เมื่อเพิ่งได้เข้าสี่หกมันมันเข้ามาสามเมื่อเรียกขบวนครับ
โอ้ชุดบอลเนี่ยเขาสามงวดซ้อนแล้ว
บางบางใดนี่มันมันหามเขาอยู่เขาที่ว่าเข้าสามตัวครับ
โอ้มันถามเนาะอาจารย์ปกติเลขสามตัวเขาว่าอาจารย์
เพิ่นงวดก้อนเนี่ยมันพุ่นเข้าอยู่ครับ
อ่าสามตัวเนี่ยว่าอาจารย์
ครับสองสามงวดก้อนพันมาเข้าอยู่มันมันเอาว่าสิบสองมันหามนี่ครับ
โอ้มันผ่านตัวมาหามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอ่องวดก้อนอาจารย์เฮ็ดเลขสามตัวเลยจักคู่ครับ
มันมันเป็นเลขหามเขาที่ว่าเข้าหลักได้ครับ
อาจารย์อ่าเลขสามตัวเนี่ยจักคู่ครับถ้าเข้าอาจารย์เฮ็ดเนี่ยที่ว่าเขาเนี่ย
ยังยังเชื่อว่าสองเชื่อว่าสี่ครับ
โอ้ก็ว่าหลายเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าเขาสามตัวเลยมาอาจารย์ส่วนส่วนใหญ่เป็นตรงหรือเป็นโต๊ดครับส่วนใหญ่
ฮะ
ส่วนใหญ่เป็นตรงหรือเป็นโต๊ดครับ
มันมันมันก็สูงอยู่นี่ครับแล้วแล้วที่ที่เป็นต้นหน่อยๆอยู่ครับ
โอ้ตรงหลายก็โต๊ดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาก็
บอกบอกบอก
ฟัง
FC เพิ่นจัดสองตัวเล่นเนี่ยนะครับนะ
ครับสองตัวสามตัวเนาะสองตัวเคยเขาครับผม
ให้เรียนสองตัวพร้อมครับ
มีตัวเน้นไหนว่าอาจารย์
ฮะ
มีตัวเน้นไหนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยัดหลายมืออยู่ของสุดท้ายจังจังโทรมาให้นะครับนะ
ครับผมครับไอ้ให้ผมลืมอาจารย์ก็โทรมาได้เด้อ
ครับใกล้มือใกล้มือเดี๋ยวจะสองสามมือเสียครับทั้งที่โทร
ครับครับ โทษซอยน้ำเลยอาจารย์ลืมไว้ไว้เดี๋ยวมาเลย <laughs> นะครับ
ครับลืมไว้ที
ครับเป็นคนลืมไว้เลยอาจารย์ขอโทษนะครับเรื่องจริงเด้ออาจารย์ <laughs> อันนี้ตุ้ยรู้ดี
ไปไปออกบ้านไปหา FC สมือบ่ครับ
ครับไปหาสมุนพ่อแล้วหน้าแล้วหลังไปเลขส่วนนี้เป็นเลขฝันไม่พ่อบ่ค่อยได้เอาเลขคำนวณมาไหนเด้เออแต่ว่าให้อาจารย์ใดเพิ่นเก่งเพิ่นแม่นเพิ่นอยากมาเลยลงให้มาเลยก็ลงให้เบิดครับบ่ได้ซีเรียสดอกให้บ่ยาก
โอ้โอ้
ครับลงให้คือเอาแต่ว่ายากก็สิท่าเนี้ยลงท่าเนี้ยรับท่าเนี้ยสินะครับ
โอ้ มีมีมี
อืม
FC ถือหลายคนอยู่เลยครับที่หกอะ
เว้ย เขาดีเด้อครับวันวันไกลคักอยู่
โอ้
ครับผมเอาเดี๋ยวผมขอทวนก่อนเด้ออาจารย์มีเลขตัวไหนนะสามตัวนะครับจับให้หกเจ็ดแปดเนาะอาจารย์เนาะหกเจ็ดเก้านะครับจับให้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าสามสี่สามห้าหกหนึ่งหกสามเป็นชุดบนนะครับ ส่วนชุดล่างแยกให้ชัดเจนนะครับ คือสิบเจ็ดสิบแปดสองเจ็ดสองแปดตามนี้เนาะอาจารย์ถูกต้องปะครับ
ถูกต้องอยู่ครับ
อ่าเพิ่นว่าเลขเพิ่นเขามาแล้วสามงวดสี่งวดเนาะสำหรับอาจารย์
ครับผม
มิ่นชัยภูมินะครับสองอ่าเลขสามตัวเคยเข้าตรงหลายเทียอยู่นะครับเพิ่งจะหลุดตอนมันหามอยู่เนาะอาจารย์
ครับ
เอาก็ลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับอาจารย์มิ่นชัยภูมิเด้อนะครับเพิ่นโดดๆจังสิมาหาเอาเพิ่นค่ายยากเวียกอย่างงานอยู่ว่าแตะว่างว่าซั่นวันนี้ไปนอนเล่นทงก็เลยคือพ่อมารวยนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับในวทางเอาสำหรับครับอาจารย์ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดี
ครับนะเอาก็จบไปแล้วเนาะบทสนทนาระหว่างหมอรวยเนาะกับแม่ตุ้ยอ่าสัมภาษณ์อาจารย์มิ้นชัยภูมินะครับเพิ่นก็ว่าเลยเพิ่นเขาดีเรื่องหันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดสอนเขาหันน่ะ
เพิ่นก็ว่ามันสามตัวมันเข้าดีอยู่เพิ่น
เออสามตัวเขาดีเลขสองตัวก็ว่าสามงวดสี่งวดนี่ล่ะฟังเสียงงวดมันหันเสียดายเพิ่นว่าแต่ว่าหามก็ได้สามตัวอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าสี่หกหกสี่เราเขาอยู่เด้
ค่ะ
เอาวางสั่นเนาะ
ค่ะ
เอาก็ลองพิสูจน์เบิ่งเนาะสำหรับอาจารย์มิ้นชัยภูมิเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาแบ่งปันทางช่องเฮาเป็นเลขรัฐบาลไทยเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้นะ
ค่ะ
เนาะไม่ตุ้ยเนาะก็สิได้มีกำลังใจ
ค่ะ
หาแนวทางดีๆมาฝากมาตอนเด้อนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ใครแน่มื้อนี้เลขโทรหลายอืมไว้ตาแดดหนาบ่ดำไว้มื้อนี้
บ่ได้ออกข้างนอก
<laughs> นะครับ ก็มีมือส่วนใหญ่หลักๆเขาก็สิเป็นเลขหาโทรเนาะ
ค่ะ
เออเป็นเลขแลนหาสัมภาษณ์
ค่ะ
โทรเนี่ยเขาก็สิลงแน่อยู่เป็นเลขเล่าว
เลขเรียนหาเลขฝันติ
เออ ครับผม แต่ว่าก็บ่ได้ปิดกั้นหรอกว่า FC ผู้ใดหรืออาจารย์ท่านใดฝันแม่นๆโทรแม่นๆอยากแบ่งปันก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับหมอเลยก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับ ก็ขอได้ว่ามั่นใจของเด้นะครับ
ค่ะ
ว่ามั่นใจโทรมาอย่าอายหมู่เด้
ค่ะ มันบ่เข้าติ
เออนะครับพยายามพยายามเนาะมั่นใจมั่นใจว่าข่อยแม่นผู้หนึงแล้วซั่นน่ะมาทดลองในทางช่องมารวยเนาะนะครับหมู่เลยก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะครับเอาตามนี้เด้อนะครับ
ค่ะ
อืมมีมีตัวไหนแน่ไม่ตื้อบอกนะครับผม
มีชุดบนมีหกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า จับคู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามสี่ สามห้า หกหนึ่ง หกสาม ชุดล่างก็มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด มีแค่นี้เด้อค่ะ
ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ติดตามเราชมระวังสองช่องเนาะ
ค่ะ
มารวยช่วยได้เนาะไม่ตุ้ย
ค่ะ
รวยเรวันเด้อนะครับขอให้โชคให้มานให้เราไปด้วยกันเฮงๆปังๆกับสลับเลขอาจารย์ชัยภูมิมินมินชัยภูมินะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ